สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมนะ ช่วงบ่ายนะครับครบรอบ1สัปดาห์พอดีเดี๋ยวเรามาทบทวน แนวรับแนวต้านนะครับรวมถึงปัจจัยพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ ทองคำ ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมพอดีนะเพื่อที่จะวางแผนว่าเราจะหาจุดเข้าจุดออกของทองคำยังไงนะครับ รับมือกันไปล่วงหน้านะ สัปดาห์หน้า เดี๋ยวเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับเริ่มที่ Fundamental ก่อนนะ สัปดาห์หน้าเรื่องของข่าวไม่มีอะไรนะครับตัวเลขแดงของอเมริกามีแค่ ตัวเลขการจ้างงานในรายสัปดาห์ตัวเดียววันพฤหัสนะก็มองว่าปัจจัยพื้นฐาน เรื่องของข่าวไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตรงนี้ก่อน สรุปว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไฮไลท์อยู่ที่การประชุมของ Jackson Hole Meeting นะครับในช่วงวันศุกร์ที่คุณพาเวลแกแถลงออกมาเนี่ยก็สรุปตามนี้สั้นๆนะ สรุปว่าตอนนี้ความน่าจะเป็นที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในรอบประชุมถัดไปอันนี้ เขาใช้คำว่า official confirm นะครับหมายความว่า น่าจะลดดอกเบี้ยแน่ๆ 0.25% นะความน่าจะเป็นอยู่ที่ 90% นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งก่อนก็เลยทำให้ดอลลาร์มันคลายกำลังตลาดหุ้นก็บวกเสร็จแล้วก็ ทองคำก็เลยดีดตัวขึ้นมาได้ในช่วงวันศุกร์นะข่าวตัวนี้น่าจะส่งผลกระทบกับตลาดเอเชียในช่วงวันจันทร์เช้าด้วยนะครับทองคำน่าจะไปต่อได้ นะจากการอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียก็น่าจะขานรับในเชิงบวกด้วยนะครับ พอตลาดเอเชียมันขานรับในเชิงบวกดอลลาร์มันคลายกำลังเงินเยนก็อาจจะคลายกำลังไปด้วยนะครับตลาดหุ้นก็จะเขียวนะดังนั้นทองคำก็น่าจะไปต่อได้อีกนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ fundamental ตัวแรกคราวนี้มันมีตัวนี้ที่เราจะต้องดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ การที่ดอลลาร์มันอ่อนค่ามากๆมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับทางอเมริกาซะทีเดียวนะครับ ดังนั้นทางตลาดเขาก็มองว่า ทิศทางการอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มจะอ่อนค่าลงมาเยอะมากแล้วแล้วก็เหลือ แค่นิดเดียวนะตอนนี้ถ้าเราดูตลาดดอลลาร์มันจะเทียบกับยูโรก็จะประมาณ 1.17 ดอลลาร์ต่อยูโรนะครับแล้วก็มันเคยอ่อนค่าสุดๆในช่วงโควิดเนี่ยก็จะประมาณ 1.23 ดอลลาร์ต่อยูโรนะดังนั้นนักลงทุนเขามองว่ามันเหลือ gap ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะดังนั้นเฟดจะต้องดำเนินนโยบายเรื่องของ นโยบายดอกเบี้ยเนี่ยด้วยความระมัดระวังด้วยเพราะว่าอ่อนค่ามากไปก็ไม่ดีนะครับ ดังนั้นด้วยเหตุผลที่คุณพาเวลแกแถลงออกมาในช่วงวันพฤหัสเนี่ย นักลงทุนก็เลยมองว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายตรงนี้ครับ quarter สุดท้ายของปีนี้ ก็เฟดก็น่าจะปรับเปลี่ยนนโยบายไปสู่ easing policy นะนโยบายการเงินเป็น easing policy ก็คือดอกเบี้ยน่าจะปรับ เป็นดอกเบี้ยขาลงนะเดี๋ยวเราต้องดูตอนที่เขา ประชุมในรอบเดือนกันยายนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าการประกาศดอกเบี้ยในรอบเดือนกันยายนเนี่ย มันจะออกหลังจากตัวเลข non farm แล้วก็ตัวเลข CPI ของเดือนหน้าด้วยนะครับดังนั้นก็ ดูความชัดเจนตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องระวังด้วยนะครับเนื่องจากว่าดอลลาร์มันอ่อนค่าแล้วบางคนอาจจะมองว่าทองคำมันก็น่าจะบินต่อแล้วอาจจะทะลุ 3,500 ได้อย่างสบายๆด้วย ก็อยากให้ดูประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับ ประเด็นของ geopolitical tension นี่แหละเรื่องของสงครามนะ สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามองว่า มัน คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะจากการที่คุณ โดนัลด์ทรัมป์กับปูตินเขาคุยกันเนี่ยแล้วก็ อาจจะ ของทางยูเครนด้วยนะครับอาจจะยังไม่ได้คุยโดยตรงแต่ว่าผลพวงของการคุยกันรอบล่าสุดมันออกมาในเชิงบวกมากขึ้นนะก็อาจจะนำไปสู่การ เจรจายุติสงครามได้ประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าตัวนี้มันโผล่มาด้วย มันก็จะไปขัดกับ easing policy ของทาง อเมริกานะมันจะกลายเป็นว่า safe haven อย่างทองคำอาจจะได้รับผลกระทบในเชิงลบจากประเด็นของสงครามที่มันคลี่คลายมากขึ้นประมาณนี้นะก็ดู2ประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับว่าทองคำมันจะไปทางไหนนะ อันนี้บทวิเคราะห์นี้ผมอ่านแล้วมันค่อนข้างจะให้แง่มุมที่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะของคุณเอเรนคนนี้นะครับ อยู่ใน FX Street นะ ผมอ่านของนักวิเคราะห์หลายๆคนนะแต่ผมมองว่าเขาให้มุมมองที่ครบถ้วนที่สุดละในบรรดานักวิเคราะห์ทั้งหลายนะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียด เต็มๆของเขาเนี่ยเพราะว่าเขามีสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ฟังด้วยนะถ้าสนใจก็ไปอ่านได้แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็อาจจะต้องอ่านไปเปิด dictionary ไปด้วยในบางกรณีนะ แต่แกวิเคราะห์ดีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะ คราวนี้เรามามองเรื่องของ technical analysis นะครับถ้าดู technical analysis เราก็วาง fundamental ไว้ข้างๆก่อนนะ เราจะไม่เอามาปนกันนะครับ โครงสร้างราคาที่เราคุยกันมาช่วงต่อเนื่อง เดือนที่ผ่านมาทั้งเดือนเนี่ยมันเป็นโครงสร้างสามเหลี่ยมปลายปิด ตัวนี้นะอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับผมย่อลงให้ เพื่อนๆเห็นชัดเจนว่ามันเป็นกรอบราคามันแบบนี้ก็คือมันวิ่ง ตีกรอบแคบเข้าเรื่อยๆประมาณนี้แล้วก็ยังไม่ได้หลุดจากโครงสร้างสามเหลี่ยมปลายปิดนะ เดี๋ยวจะดูต่ออาทิตย์หน้าว่าจะสามารถทำลายโครงสร้างนี้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ให้เราเห็นภาพใหญ่ของราคาก่อนนะครับ คราวนี้ไปอัปเดตแนวรับแนวต้านกันนะ เอาแนวรับก่อนแล้วกันนะครับ แนวรับเนี่ย เป็น minor swing ตัวนี้ครับปึ๊บลากขึ้นไปเลยนะ แนวรับที่ เอาไว้แนวแรกนะ ผมเอาไว้ที่นี่นะ ตรงนี้ครับ 3355นะ3354 3355นี่คือแนวรับแนวที่1นะครับ ถัดลงมาก็มาใช้แนว 3321 แล้วก็ 3,300 นะครับ 3,284 ส่วน swing low เดิมเนี่ยเป็นแนวรับโดยธรรมชาติอยู่แล้ว 3268 นะครับ แล้วก็แนวรับที่อยู่ไกลที่สุดผมเอาไว้ที่ 3,247 นะครับ เวลาที่เพื่อนๆใช้แนวรับเหมือนเดิมนะ ใช้คู่กับเส้น trend line สีม่วงๆตัวนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่เราลากไว้เราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาที่เขาลงมาแตะตรงนี้เขาก็ดีดขึ้น แล้วก็ลงมา retest ก็ยังไม่ได้หลุดจากเส้น trend line เส้นนี้นะ ราคาก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมปลายปิดตัวนี้อยู่นะครับ เวลาใช้แนวรับเราก็จะใช้คู่กับเส้น trend line ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลบเส้น trend line เส้นนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ไม่ตาลาย คราวนี้มาดูแนวต้านนะครับ แนวต้านตอนนี้เราจะใช้ minor swing ตัวนี้ จริงๆใช้ตัวนี้นะ จริงๆมาใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย แต่ว่ามันจะหยาบหน่อยเพราะว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้ว ดังนั้นก็ถ้าจะให้ใกล้เคียงความเป็นจริงก็คือใช้ minor swing ตัวที่กลางล่าสุดตัวนี้แหละนะครับ อันแนวต้านแรกที่เขา test ไปแล้วก็ ปิดอยู่ในช่วงวันศุกร์เนี่ยก็คือแนว Fibo 61.8 นั่นเองนะครับ 3374 โดยประมาณนะ ก็ยังไม่หลุดจากกรอบนี้นะครับ ถัดไปก็จะไปใช้ที่ 3,403 แล้วก็ 3,420 จุด swing high ของ minor swing ล่าสุดที่ใช้ก็จะเป็น 3,439 นะ 3,440 ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดจากนี้ไปเนี่ยก็ เอาไปค้างไว้ที่ 3452 นะครับ 3,452 แล้วก็เอา time high เดิม ส่วนแนวต้านที่มันอยู่ระหว่าง 3452 กับ 3,500 เนี่ย ตอนนี้เรายังบอกชัดเจนไม่ได้นะ จนกว่าเราจะเห็นเข้ามาชนแนว ต้านสักประมาณ 3,440 แล้วเกิดการพักตัวแล้ว เราค่อยมาจับ minor swing อีกทีหนึ่งก็จะได้แนวต้านขนาดเล็กเพิ่มเติมนะ แต่ตอนนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เหมือนกันการใช้แนวต้านนะครับ ก็ใช้คู่กับเส้น trend line สีชมพูเส้นนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้แหละ นั้นถ้าโครงสร้างเขา ยังไม่สามารถที่จะหลุดออกจากสามเหลี่ยมปลายปิดได้เนี่ยเขาก็จะวิ่งอยู่ในเส้น trend line นี้คู่กับแนว Fibo level ที่ให้ประมาณนี้ ดังนั้นจุดพักตัวหรือจุดที่เพื่อนๆจะ take profit ในกรณีที่เปิด order buy หรือ sell ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ แนวรับแนวต้านก็ใช้ประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดที่ indicator นิดนึงนะครับ จาก fundamental ในวันศุกร์เนี่ยมองว่าตลาดเอเชียช่วงเช้านะน่าจะขานรับข่าวดีเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับแล้วก็น่าจะเขียวได้การเขียวได้ก็คือทองคำมันก็จะดอลลาร์มันก็จะอ่อนค่าต่อเนื่องในช่วงวันจันทร์แล้วก็ทองคำก็น่าจะ สามารถไต่ขึ้นไปได้อีกนะครับดังนั้นขา sell ตอนนี้ยังไม่แนะนำนะครับอย่าเพิ่งสวน sell ตอนนี้นะให้เขา เริ่มเห็นสัญญาณชะลอกำลังก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงว่าสัญญาณชะลอกำลังเนี่ยเราน่าจะดูยังไงนะ ส่วนขา buy จะแนะนำตรงนี้ไหมถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตื่นตี 5นะก็รอให้เขาชนแนวต้านแล้วก็พักตัวลงมาก่อนแล้วค่อยเข้านะครับ ถ้า jump in ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวต้านเล็กๆอยู่มันมีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวได้นะ งั้นให้เขาพักตัวลงมาก่อนแล้วให้เข้าซื้อนะครับแต่ใจร้อนนะ พักตัวคือยังไงก็ดูที่ time frame 1 ชั่วโมงก็ได้นะถ้าเป็นไอเดียของผมเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้ ลาก Fibo นะครับ ถ้าสมมติวันจันทร์เขาเปิด gap แล้วก็สูงขึ้นก็ลากตามนะ แล้วก็ดูแนวรับที่น่าสนใจก็คือแนวแรกเนี่ยจะเป็นแนว Fibo 23.6 ครับ อันนี้กางให้ดูเป็นตัวอย่างนะก็เนี่ย 23.6 แนวที่ 1 แล้วก็ 38.2 แนวที่ 2 ถ้าเขาจะพักตัว จริงๆแล้วไปต่อได้เนี่ยมันก็จะค่อยๆลง แล้วก็ลึกสุดเนี่ยก็มองว่าน่าจะสักประมาณ 38.2 หรือบางครั้งก็ไม่ผ่านก็อยู่ที่ 23.6 ดังนั้น ก็ดู Stochastic ประกอบนะครับใน time frame 1 ชั่วโมง ถ้าจะให้สวยสุดก็คือตัว Stochastic ควรจะลงมาที่ Oversold นะแล้วก็ MACD ก็อาจจะเกลี่ยยาวๆแบบนี้นะครับ อย่าให้เขาลงชันๆนะถ้าลงชันๆอย่างนี้ไม่เอานะครับต้องค่อยๆลงนะ แล้วก็ค่อยดูแนวรับที่น่าสนใจก็เข้าซื้อนะ ส่วนขา sell เนี่ยเพื่อนๆรอสัญญาณ Classic Divergence ก่อน MACD มันก็จะเกลี่ยๆอย่างเงี้ยครับแล้วพอเขาดีดอีกทีหนึ่งรอบถัดไปของ H1 นะ มันจะเป็น Classic Divergence แล้วมันถึงจะเกิดการพักตัวลงมาได้ลึกนิดหนึ่งนะถ้าจะเก็บกำไรแบบ Swing Trade เนี่ย ก็คือรอสัญญาณ Classic Divergence ก่อนนะแต่ว่าอย่าลืมนะถ้าเทรดขา sell ในช่วงต้นสัปดาห์โดยที่ Fundamental ยังไม่หนุนเนี่ยมันเป็นการเทรดสวนเทรนนะครับของ Minor Swing ล่าสุดตัวนี้ที่เขากำลังจะไต่ขึ้นเนี่ย หมายถึง Minor Swing ตัวนี้ที่เขากำลังจะไต่ขึ้นเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ นะถ้าเทรดตามแนวต้านก็เก็บกำไรแค่พักตัวเฉยๆประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเทรดไอเดียที่ผมแชร์เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับหลักๆก็คือเอาแนวรับแนวต้านไปปรับใช้กับเทคนิคการเทรดของตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ต้องไปใช้เทคนิคของคนอื่นนะเพราะว่าเราไม่ถนัดนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ทิ้งคำถามไว้ท้ายคลิปหรือไม่ก็ เรื่องของ Fundamental ย้ำเหมือนเดิมครับถ้าสนใจที่จะไปอ่าน บทวิเคราะห์ที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็ อยู่ในลิงก์ที่เอาไว้ใต้คลิปผมไม่ได้อะไรจากเขานะแต่ผมมองว่าเขาวิเคราะห์ดีก็เลย เอามาแชร์ให้เท่านั้นเองนะครับขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ